มาเลย สวัสดีครับผมเซฟต๊ะ Channel นะครับวันนี้นี่ครับ ทีเด็ดเราคือนี่คือเป็นเป็นเหยื่อนะครับเหยื่อปลาไหลนะครับ เราจะใช้ ปลาไหลด้วยนี่ครับเบ็ดเราเป็นเบ็ดขวดน้ำครับเหยื่อเราก็เป็นเหยื่อหมูนะครับเนื้อหมูเราก็มักใส่ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้แล้วแต่ อันนี้เรามักไว้แล้วนะครับมักเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ เราจะมาหั่นนะครับ เป็นชิ้นบางๆนะครับ เท่ากับเสาเบ็ดเราได้นะครับ ประมาณนี้ก็พอแล้ว ชิ้นให้มันเท่ากับเบ็ดเรา นะครับ เราได้ไม้นะครับ ผมนี่เราจะแหวกยาอย่างนี้นะครับ ข้างล่างก็เป็นพื้นดินนะครับเราจะปักเบ็ดแล้วครับ เหยื่อเราก็คือเก่าแล้วครับ หมูที่เราหั่นไว้ตอนหัวค่ำนี่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มได้ครับ เรามาใส่ เบ็ดเราก็เป็นเบ็ดขวดน้ำนะครับง่ายๆที่เรา เตรียมไว้อยู่แล้วเนาะ นี่เบ็ดเรา ประมาณนี้ครับ นี่ครับเหยื่อเราก็เป็นเหยื่อที่เรามักไข่ไว้แล้วนะครับ ก็จะเกาะนี้เลยเหมือนเกาะเหมือนไส้เดือนแล้วครับ ม้วนไว้ม้วนไว้ตามตัวเบ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปเราจะหย่อนลงไปเลยนะครับ ดูครับวิธีการใส่นะครับง่ายๆนะครับหย่อนลงไปเลยครับถ้ามีปลาไหลแล้วมันมากินเองนะครับ
ให้ถึงพื้น
ให้ถึงพื้นนะครับผม ไปโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ตามหมายตามคลองยาวๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าจะหมานไหมปลาไหลเราโอเคครับไป ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผม ไม่รู้ว่าจะตึงหรือไม่ตึง
นี่หาใหญ่วะ ใหญ่เท่อันนี้ เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้มันแบบ ดินมัน
นี่พันนี่จะใหญ่นะครับ
ไม่ใจเย็น
ไปเราไปดูหลังที่สองกัน
เดี๋ยวแหละ จมไปแล้ว
มีอาการไหม
หมุดไปแล้ว
โอ้ย หลังนี้มุดครับมาลุ้นกันนะครับว่า พานิก จะได้ปลาไหลไหมบังนี่อู้เขาไปลึกเถอะเห็นตัวไหม ติดติดยาวะ มีตัดมีตัด
เนี่ยปัญหา
มีทางออก
อยู่ไหม
จะอยู่ไหมครับลุ้นกันเด้อ พานิกใช้มีทาง
เนี่ยมันนานแบบเนี้ย เหมือนจะอยู่อ่ะ
ตึงไหม
มันมันลากเมื่อกี้อ่ะ เนาะ หวังเลย
มันหลากเนาะตึกตึกตึกมืออยู่ ก็ปล่อยเชือกไว้ใกล้ด้วยนะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่ไหมครับ
อยู่ดึงแรงด้วย
ตอนนี้ว่าอยู่ครับ
อุ้ยตัวใหญ่นี่วะดึงแรงเลย
ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
ตียาไหมตียาตีตียาตียาตียา
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
มาดูชัดเลยครับขึ้นมาครับ โอ้โห
ตัวใหญ่
โอ้โห โอ้โห
ดูครับ
ดูครับพานิก
เหลืองเหลือง
โอ้โหใหญ่มากตัวนี้ โอ้โห โอ้ย
มากับพานิกไม่มีเสีย
โอ้โหลูกนี่ใหญ่มาก
เพราะว่าดึงแรงไง้
โอ ย นี่ครับดูดูดูใส่ดูใส่
แล้วกินลึกไหม้
โอ ย
แต่อื้อจะรุดจะรุด
จะรุดจะรุดครับจะรุดเอาขึ้นเอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะรุดครับจะรุด
กินลึกอยู่มั้ง
กินลึกอยู่ครับ
นี่
โอ้โห ตัวใหญ่มากตัวนี้ ขออนุญาตเก็บผลครับ นี่ครับเมื่อกี้พานิกได้ตัวอู้ใส่ใหญ่นะพานิกเนาะ
นี่เดี๋ยวใส่ต่อเลยครับ
นี่ใส่ต่อครับ เหยื่อหมูเราเหมือนเดิมครับ เราจะใส่ต่อตรงที่เราได้เนาะพานิกเนาะ
ตรงนี้แหละมันต้องมีคู่แหละ
ก็มีคู่ครับพานิกบอก อ่ะโอเคครับผม แต่ไปลุ้นกันต่อ
อีกแล้วครับ
มาดูครับไหนให้หลังที่สามเนาะพานิกโอ้โหหัวตุงอีกแหละ นี่
อยู่ไหม
ตัวแรกยังอยู่เลยตัวใหญ่เนี่ยมา ลุ้นกันจะอยู่ไหมครับ ชูมือไหมพานิก มันมันอย่าไปไกลนะครับ
เราปล่อยสายไปเฉย
เราปล่อยสายไปยาวนะครับ
แต่เรามันมายามช้ามันชอบรุด
ใช่ครับ
ค่าย
ว่าเราใส่แบบหย่อนไปเลยอยู่ไหม
ไม่อยู่
อันนี้รุดครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะใส่ไปคืนนะครับ ครั้งที่สามมารุดโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับผม